ครับอย่างที่กล่าวไปแล้วครับว่าวัสดุตกแต่งที่ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีมากมายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องระลึกถึงนะครับโลกเราถ้าเราไม่รักษาไว้นะครับจะไม่อยู่ได้ถึงลูกถึงหลานอันนี้น่าชื่นชมครับว่ามีบางผลิตภัณฑ์นะครับใช้วัสดุรีไซเคิลเอามาทำให้วัสดุนั้นแปลกตาและมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบริษัท โซไนท์ Innovative Surfaces นะครับโดยนางสาวทัศนีผู้แดงผู้จัดการสาวมาให้เกียรติมาพูดคุยกันเรื่องวัสดุดีๆวันนี้นะครับไปพบกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่วันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
ต่อต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้วัสดุแปลกตามาเห็นแล้วค่อนข้างชื่นชมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวัสดุส่วนใหญ่ของตัวเนี้ยจากที่ผมเกริ่นนำไปทำจากอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ เออ base จริงๆแล้วทำมาจากโพลิเมอร์ค่ะ
ครับ โพลิเมอร์คือไม่ใช่วัสดุทางธรรมชาติ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นโพลิเมอร์
เอาเอาง่ายๆทลายภูเขาหนึ่งลูกเพื่อให้ได้โมเสสไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แนวคิดบริษัทเราเลยใช่ไหมครับของเราใช้วัสดุที่ทำมาเลียนแบบธรรมชาติ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเหมือนจริงๆนะ
ค่ะ
นะครับไอ้อย่างเงี้ยโอ้โหดูนะแม่พอมองไกลๆขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเหมือนเป็นลายหินอ่อนแกะสลักด้วยลวดลายแต่อันนี้นี่นี่เป็นยังไงครับ
หินแกะสลักใช่ อันนี้คือเวลาเราทำเราทำพิมพ์แล้วมีการใช้เครื่อง
ครับ
ซี เอ็น ซี นะคะในการแกะสลักทำลวดลาย
ครับ
ถ้าคือถ้าสมัยก่อนเวลาทำเราต้องมานั่งแกะชิ้นเป็นพวกหินพวกอะไรอย่างนี้ค่ะนะหรืองานแกะไม้ต้องมาตัดต้นไม้แล้วมาทำลายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
ตอนนี้เราก็เลย
โอ้สวยมาก
ใช้ adapt ทุกอย่างมาทำกับนวัตกรรมใหม่ของเราค่ะ
โอ้โหเห็นแต่ละตัวนี่ผมชื่นชมนะเห็นบอกว่าทำงานร่วมกับอาจารย์สิงห์ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นบิดาแห่งรีไซเคิลเลยนะโอ้โหคนนี้นี่คิดอะไรได้แบบ
ใช่ ติดต่อกับอาจารย์ประมาณห้าหกปีได้แล้วค่ะค่ะใช่
โอ้ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าร่วมร่วมกันคิด
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าโมเสสที่นี่เนี่ยกระเบื้องมีหลากหลายอันดับแรกก่อนได้มุมคิดจากอะไรครับในการที่เราเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วบริษัทเราตั้งมากี่ปีละ
เออบริษัทจริงตัวแบรนด์โซไนท์เนี่ยเราตั้งมาประมาณเจ็ดปีอยู่ภายใต้ของสหยูเนียน
ครับ ครับ ครับ
แล้วอย่างบริษัทโซไนท์เนี่ยเรามาตั้งเป็นบริษัทจริงๆทำเกี่ยวกับพวกตัว
อ๋อ ครับ
covering เนี่ยประมาณเออสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
ที่เราทำอยู่ค่ะ
ครับครับครับ
ส่วนแนวคิดเนี่ยเนื่องจากว่าเราขายพวกงาน craft งานฝีมือที่เป็นพวกโมเสสนะคะ
อ๋อพวกแกะ
ที่มีใช่เล็กๆจิ้วๆแล้วทีนี้พวกดีไซเนอร์หรือลูกค้าเขาบอกเฮ้ยทำไมคุณไม่ทำตัวนี้ขึ้นมาล่ะเพราะวัสดุคุณสวยสีสันคุณมาก
แบบยากๆอ่าอ่าครับ ครับ อ่าผมเห็นแล้วทึ่งเลยนะ
สามารถที่จะ รุดเล่นได้อีกเยอะมากอะก็เลยแบบเออเจ้านายก็มีความคิดแล้วทีเออไปที่อิตาลี
ครับ ครับ
เจ้านายเห็นว่าเออโมเสสลำบากมากเวลาจะทำแต่ละชิ้นต้องมานั่งตัดอะไรอย่างเงี้ย
เออของเขาแปลกๆเออใช่ ทำยากครับ
ได้แนวความคิดเราก็เลยเอาตรงนั้นนะคะกลับมาทำแล้วดีไซเนอร์
อ๋อ
request มาเออน่าจะทำอย่างนี้เอาคำถามทุกคำถามของดีไซเนอร์ที่มีปัญหาเรามารวบรวมมาทำ
อ่า เอามารวบรวม เอ่อใส่เครื่องผสม
ใช่กับนวัตกรรมใหม่ใช่ค่ะ
ออกมาเลยเป็นอย่างนี้เลย โอ้โหไอ้อย่างนี้ต่างชาติเจอนี่ร้องว้าวเลยไหมเนี่ย
เอออย่างมีลูกค้าต่างชาตินะคะเวลาสั่งเนี่ยเป็นที่เกี่ยวพวกโปรเจกต์นะคะเขาทำโรงแรมก็จะเอาตัวเนี้ยติดเป็นพวกลายไทยลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง
ครับ ครับ ใช่
อืม
จะมีลายกานิกาลายใหญ่อันดูก็ได้ค่ะล่าสุด
อ่า
จะมีอัน
อันเนี้ยผมผมบอกเลยเดี๋ยวเรามีรูปให้ดูในช่วงคือภาพใหญ่ๆนะ
อืม
จะเห็นภาพเลยไอ้หน้าตาอย่างเงี้ย แต่ละอย่างออกมาออกมาเป็นรูปสวยงามยังไง เดี๋ยวดูเวลาภาพทำจริงนะ เห็นมีมาช่วงท้ายสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ผมอยากรู้ไอ้ตัวตัวเห็นบอกว่ามีตัวนี้ ตัวตัวตัวเนี้ยตัวนี้อะไรครับ
อัน อันนี้เป็นเราทำ co กับทางด้านอาจารย์สิงห์และก็สตาร์บัค
อ่าครับ
โดยเอาเศษวัสดุของเขาอะค่ะที่เขามี
ครับ
อืม
ทิ้งทิ้งเป็นกากกาแฟอย่างเงี้ย
กากกาแฟ
ใช่เราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาทำเขาจะไปทำ
ครับ
top โต๊ะเคาน์เตอร์อะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่ะคุณสุวิทย์ใน
อืม
ดมดมกลิ่น
ฐานะผู้
ใช่
ก่อน
จมูก
ไหมอาจารย์
เป็น โรบัสต้าหรืออาราบิก้าหรือมอคค่า
นั่น
เออ
ได้กลิ่น
เป็นกลิ่นอะไรครับกลิ่นขี้มือ
กลิ่นไม้
ที่จริงกาแฟเวลาทิ้งแล้วมันก็เป็นเหมือนเศษไม้เวลาแห้งเพราะจริงๆ
ไม่ค่อยได้กลิ่นเลย อืม
อ่า
แล้วอะตัวกาแฟนะคะเวลาดูน้ำมันจะมีกลิ่น
ครับ
ใช่
ครับ
หรือเวลาไปอบธรรมดามันจะไม่ที่จริงมันก็เป็นเหมือนไม้ชนิดหนึ่งค่ะ
ใช่
แต่ก็ต้อง
ใช่ใช่
เราต้องไปอบ
บอกนะกาแฟบ้านเราเนี่ยคนกินแพร่หลายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าได้กลิ่นกาแฟมันเป็นตัวกระตุ้นตัวเล้านะ
ใช่ ตัวกระตุ้น
ตัวเล้าทำให้คนมีความอยาก
ตัวเขาแบบมีความอยากขึ้นมาหรืออะไรเงี้ย
เออคือกินกินแก้วหนึ่งไม่พอครับ ต้องต้องบอกได้กินอีก เออเอาแก้วหนึ่งโอ้โหยอดขายเพิ่ม
ตาแข็งพอดีเลย
เพราะฉะนั้นพวกสตาร์บัคก็ยอดต้องมาสั่ง ใช่ไหมครับ ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนแน่นอน
ใช่ แล้วตอนนี้คือในการทำเกี่ยวกับพวก clean product อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะมี
ครับ
point เวลาเราจะได้เราจะได้ค่าตรงเนี้ยเป็นแต้มสะสมเวลาทำพวกร้านกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อื
อันนี้ก็คือได้ไอ้ตัวนี้
ม
ได้ได้ได้ใช่ค่ะ
ไปใช่ไหมครับเอาไป เป็นของโชว์ไว้ที่บ้าน ผมถือเป็นของโชว์ได้นะ เพราะมันสวยงามแล้วก็ดูแปลก
ครับ
อันนี้อะไรครับที่อยู่ตรงมือ
อันนี้จะเป็นตัวข้าวบาเล่ค่ะเรา co กับของสิงห์
ข้าวบาเล่
เออ
อ๋อ
ตัวเนี้ยเราต้องเอามา
อ๋อ
เป็นเศษแบบที่เอ่อที่เขาเหลือจะทำพวกเบียร์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อครับ
อืม
เศษเขามาทำตัวเนี้ย
ครับ ครับ
เขาก็จะมีทำพวก top โต๊ะทำเป็นพวก
อืม
อืม
ผนังพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ความแข็งแรงความแข็งแกร่งเป็นยังไงครับตัวนี้
ที่ไปทำ ถามว่าความแข็งแกร่งมันก็เหมือนกับพวกเออหินสังเคราะห์ทั่วไปที่เวลาใช้เป็น
กระเบื้อง เหมือนหินสังเคราะห์โอ้แข็งเท่าหินสังเคราะห์เลยเหรอ
เออพอๆกันนะคะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของโพลิเมอร์หรืออะไร
ถือว่าแข็งนะ ครับ ครับ
มันอาจจะเอ่อต่างกันความแข็งนิดหน่อยเพราะเนื่องจากว่ามันมีเศษผสมของตัววัสดุตัวเนี้ยประมาณยี่สิบห้าบาเล่ถูกไหมหรือเนี้ยอืมถ้า
บาเล่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่มันมีคำถามผมเชื่อว่าแฟนรายการเรา
ค่ะ
สงสัยแน่ ถ้าใช้วัสดุทำความสะอาดมันมีผลไหม
ไม่มีค่ะ
ไอ้พวกวัสดุหินสังเคราะห์พอเจอปุ๊บเจอน้ำยาอะไรบางทีนี่
ปกติ น้ำยาพวกเป็ดพวกอะไรเงี้ยไม่
ใช่ใช่
เออ มีปัญหาอันนี้ของเราพัฒนาไปขั้นหนึ่งแล้วไม่มีผลอะไรเลย
ไม่มีผลค่ะตัวนี้อีกไม่มี ใช่ค่ะใช่ใช่เป็นปกติไม่มีอะไรเลย
ไอ้พวก เอออันนี้ถือว่าแจ๋วครับเยี่ยมมาก
อย่างสมมุติเอ่อโดยทั่วไปถ้าเราเห็นตามโมเสกทั่วไปที่จะเป็นลวดลายเนี่ย
ครับ
เขาจะเป็นการพิมพ์ลายมากกว่าที่จะเป็นตัวในเนื้อ
ครับ ใช่ครับ
แต่ของเราเนี่ยค่ะเป็นในเนื้อวัสดุเลยเนี่ย
เออแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเลย
ใช่ถ้าหักปุ๊บคุณก็จะเห็นเป็นสีดำเป็นลายอย่างนี้เลย
ท่านท่านผู้ชมผมต้องบอกอย่างนี้
อืม
ถ้าได้เห็นกับผมตอนหน้านะจะรู้ว่า ผิวมันไม่ได้ถูกการเคลือบที่ผิว แต่มันคือเอาเป็นลวดลายที่อยู่ในผิว
อ่า
เพราะฉะนั้นถือว่า เป็นวัสดุที่เป็นองค์ประกอบของมันในตัว ไม่ใช่เคลือบที่ผิวบางทีเคลือบที่ผิวใช้ไปนานๆ
ไม่ใช่เฟือก จะลอกใช่ใช่จะเกิดการลอก
ผิวลอก เสร็จเลย หน้าตาเปลี่ยนไป คราวนี้ผมเห็นกระเบื้องบางชนิดมีมุกด้วย นี่ทำจากมุกเลยเหรอครับ
อ๋อเออตัวนี้ทำมาจาก
เนี่ยมีมุกด้วย อันนี้มีมุกด้วยหลายตัวเลย
ใช่ค่ะอันนี้ทำมาจาก pigment มุ้นที่ใช้ทำเครื่องสำอางเลยค่ะ
อ่า
ที่
อืม
ไม่ใช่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 หอยมุกไม่ใช่อะไรอย่างนี้
เดี๋ยว อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเป็นการทำลายธรรมชาติ
โอ้ทำลายธรรมชาติใช่ไม่ใช่กินดีไซน์
ตอนเนี้ยเออเราทำมาเขาเรียกว่ามีมีอยู่รุ่นหนึ่งเขาเรียกว่าลอคันชา
ครับ ครับ
เราทำ เลียนแบบเปลือกหอยมุกเลยค่ะ
อืม
อ่า
ซึ่งมุกทั่วไปเวลามาต้องไปทำลายธรรมชาติค่อนข้างมากแล้วเวลาขึ้นมาอยู่บนบกอ่ะมันจะเกิดการ
ครับ
อะไรอะสึกก่อนนะคะเวลาเนี่ยมันจะนั่น
ครับ ครับ
นี่ของเราไม่เลยทำเป็นออกสีเขียวเป็นอะไรจะมีค่ะลายมุก
แม่ เลียนแบบได้เหมือนมากมันมันมีแวบๆเหมือนเป็นเขียวเหลือบๆด้วยนะเหมือนมุกจริง
เนี่ยค่ะ ค่ะใช่ อย่างเงี้ยค่ะเป็นมุก อย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกลายมุก
ๆเอาอนาคตขึ้นมาถ้าเราไปทำสร้อยไข่มุกอย่างนี้ก็คนก็ดูไม่ออกเลยครับ
ค่ะใช่
จริงหรือเปล่าครับ
คือค่อนข้างใกล้เคียงนะคะ
ไอ้นี่ที่แหล่งขายของถมมาจากที่นี่ผลิตไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คนละอันกันคนละอันคนละอัน
ไม่ใช่นะคนละอันนะ โอเคคนละอย่างกันนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นออกมุก
แม่อันนี้สวยมากโอ้โหอันนี้นี่นี่ผมอยากให้ซูมมาใกล้ๆตัวนี้เหมือนเหมือนมาก
ค่ะ ดูลวดลายดูลาย จะเห็นลายมุก เนี่ยค่ะเป็นเปลือกหอยมุกอะค่ะ
นะครับดูสิแม่ นี่เป็นคุณภาพจากความคิดล้วนๆเลยนะครับก็ถือว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับก็ถือว่าเยี่ยมมากจริงๆนะครับแพงหรือเปล่าพวกนี้แพงไหมครับ
อืมราคาไม่แพงขึ้นอยู่กับซีรีส์แต่ละรุ่นที่เลือกอะค่ะ
ครับเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ตั้งแต่เอ่อเอ่อสองพันบาทจนจนถึงหกพันบาท
ถ้าเทียบกับพวกหินสังเคราะห์ผมถือว่าเทียบกันนะราคาถูกและได้ความสวยงามแตกต่างชัดเจนแน่ๆครับกระเบื้องที่มีลวดลายเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นพวกอะไรครับพวกเนี้ย
อืม
เนี่ยอะไรครับเนี่ย
หมายถึง
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอะไรโอ้โหไอตัวข้างล่างนี่อันนี้สุดยอด
ตัวนี้เป็น โพลิเมอร์ อันนี้เนี่ย
สุดยอด double สุดยอดครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นตัว
อันนี้ครับ
layer เป็นตัวกระเบื้องที่เป็น layer ซึ่งในท้องตลาดจะไม่มี อันนี้เราเลียนแบบเปลือกหอยธรรมชาติโดยมาติดกันสามชั้น
มันมีความนูนต่ำ
มีความใช่ตัวกระเบื้องเราเนี่ยทั่วไปที่จะเห็นจะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา
อืมครับ
ครับ
ใช่ครับ
จะเป็นแบนปุ๊บเลยแต่ของเราไม่แบนเลย
แบนแบนแบนก็คือแบน
ของเราถ้ากระเบื้องเราเราจะมีคว่ำกับหงาย
นี่นี่
เออมีความ
เออนี่ค่ะนี่
ความหงายจ้ะ
โอเคอันนี้คือคือคือหงาย
อันนี้คือ นี่คือหงาย อันนี้คือคว่ำ
อ่ะ เออ
เวลาเราติดบนผนังมันจะเพิ่มมูลค่า
เดี๋ยวนี่นี่คุณสวิตต้องต้องให้ดูข้างๆก่อน
เออให้ดู
ครับ
ผู้ผู้ชมอาจจะงงให้ความกับหงายมันเป็นยังไงนี่หงายก็คือมันโค้งขึ้นครับ
ครึ่งครึ่ง
ไอเออไอหงายเนี่ยคือโค้งลงตัวเนี้ยนะครับโค้งลงนะครับไอตัวคว่ำก็คือมันนูนขึ้น
ของลงอย่างนี้ นูนขึ้น
โอ้แต่ได้ texture สวยงามเลย
ว้าวก่อนนูน มันจะได้ texture ใช่ค่ะ
นะครับแม่ต้องบอกซูมเข้ามาใกล้ๆจะเห็นชัดนะความนูนต่ำตัวนี้แบบ โอ้โหเป็นไอเดียที่ดีจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าถือเป็นกระเบื้องที่ทำได้เหมือนธรรมชาติและก็ได้ดีไซน์ที่ไปต่อยอดความคิดให้ดีไซเนอร์มากมายนะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจบตอนท้ายผมขอขอเก็บหมดเลยห้ามเอาครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ
<laughs> นะครับคราวนี้สิ่งหนึ่งเรารู้อยู่แล้วกระเบื้องลวดลายพอมันมีความหลากหลายเนี่ยช่างในปัจจุบันเนี่ยที่มีคุณภาพมีฝีมือมันหายาก และพวกเนี้ยถ้าเราพอได้ช่างที่ไม่มีฝีมือ
ถูกต้อง
แทนที่ของสวยๆมันจะสวยมันกลับกลายเป็นเละเออ
ใช่
ที่นี่มีช่างปูให้ด้วยไหมครับ
มีค่ะดีไซเนอร์มีปัญหาตรงนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ทางเราเลยใช้วิธีโดยการแก้เราทำเกียงหวีออกมาเอง
ครับ โอ้
เราเกียงหวีออกมาเองซึ่ง
อืม
ผลิตมาใช้เฉพาะของเราเลย
ผลิต เออเราแถมให้ลูกค้าไปเลยค่ะในกล่องมีให้เลยทุกกล่องก็คือว่าเนื่องจากเรามีความไอเนี่ยสองมิลนะคะ
อ๋อเหรอครับแม่สุดยอดจริง ครับ
ครับ
มันหนาแค่สองมิลกระเบื้องท้องตลาดมันจะประมาณห้ามิลกระเบื้องเราประมาณ
ครับ ครับ
ห้าถึงหก มิล
ครับ
ของเราเนี่ยประหยัดปูนกาวไปสามเท่าแล้วเพราะมันหนาสองมิลกับห้ามิล
อือหือ ก็ถือว่า save ไปได้เยอะมาก
สามเท่า เซ save ไปได้เยอะแล้วเรามีเกียงหวีค่ะเกียงหวีเราแค่
ครับ
หนึ่งจุดห้า มิลม
นิดเดียว
ีความลึก
อืม
คุณไม่ต้องกลัวว่าช่างทุกวันนี้ช่างเป็นพม่ามั่งครับอะไรมั่งใช่ไหมมัน
ครับ ใช่ครับเรา
ใช่ใช่
จะมีลำบากแล้วก็บอก
import เดี๋ยวนี้เราเริ่มพัฒนา
ดีไซเนอร์บอกโหแล้วมาปูของสวยๆกับไม่สวยเลยงานออกมา
อ่ากลับไม่สวยเลยใช่
เราไม่ต้องกลัว
ครับ
เกียงหวีเราจะเป็นบังคับตัวปูนกาวโดยตรงของมันอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืม
แล้วเนื่องจากอัตโนมัติคือ
อัตโนมัติ ครับ
คุณไม่สามารถที่จะปูแล้วมันทะลักอะไรออกมาได้มันถูกบังคับด้วยตัวซีกซีกหวีอะค่ะมันจะ
ครับ อืมมันจะไม่ปริ้นนะนะ
ใช่มันจะไม่ปิ้นเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
เนื่องจากทั่วไปกระเบื้องมันจะมี เขาเรียกว่าเป็นตัวแผ่นกระดาษมั่งหรือหรือที่เป็นด้านหลังที่เป็นเป็นตะข่าย
ครับ อ่าด้านหลังอ่า เป็นตะข่าย
ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยมันก็จะเล็งยากเวลาช่างใช่ไหมของเราเนี่ยเป็นแผ่นพลาสติก
ใช่ครับใช่ครับ โปร่งแสง
ง่ายมากในการเลงใช่เลง
มองเห็นชัดเลย
ช่างปูไปได้เลยมันก็จะเห็นได้ไม่ต้องมานั่งกะเลง
โอ้ช่างคิดนะ
ง่ายมากแล้วที่
อืมใช่
บางทีคิดและแก้ปัญหาเรื่องฝีมือไปได้ด้วยในตัวนะ
สำคัญ ใช่ ใช่คือเห็นค่อนข้างจะมีปัญหาปัจจุบันเนี่ยค่ะที่เห็นแล้วตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งเวลาผู้รับเหมาจะมีหลายคน
ครับ ครับ ครับ
ทำช่างสีช่างอะไรด้วย
ครับ
มันก็ไม่ work